สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้นะครับ จะพูดถึง method ที่ชื่อว่า values นะครับ values นะครับ มี s ด้วยนะครับ ใน enum นะครับ ก็สังเกตว่า method เนี่ยมี s ก็ก็ให้เดานะก็คือน่าจะคืนค่าที่เป็นเป็น array นะครับ หรือไม่ก็เป็น list อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือออกมาหลายๆค่าได้นั่นเองนะครับ ก็ดูการใช้งานนะครับ ถ้าผมมีการประกาศ enum grade นะครับ เหมือนกับที่เคยบอกไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ enum grade enum grade ก็จะมี ห้า เกรดนะ ก็เขียนไปอย่างรวดเร็วนะครับ A B C D F นะครับ ก็ถ้าต้องการจะพิมพ์ทุกเกรดนะที่เราประกาศไว้ใน enum นะครับ เราก็อาจจะเขียนโค้ดในอีกไฟล์หนึ่งขึ้นมานะครับ เขียนโค้ดในอีกไฟล์หนึ่งนะครับ ว่าประกาศเป็นคลาสนะครับ ต้องการให้รันได้นะครับ enum ไอ้ตัวนี้ class test นะครับ ก็มี main method นะครับ ในนี้ต้องการจะพิมพ์ทุกเกรดออกมานะครับ เราก็จะใช้ method values นะครับ ก็วน loop ไปนะครับ วน loop เสร็จแล้วก็เรียก method values นะครับ grade dot values นะครับ ปีกาเปิดแล้วก็ปีกาปิดตรงนี้นะครับ ปิด main แล้วก็ปิด class ตรงนี้นะครับนะครับ ก็จะใช้ hash for นะครับ ดึงดึงมาทีละค่านะครับ จากคำสั่งนี้นะครับ ก็ต้องมีตัวไปรับค่าเขานะครับ อันนี้ก็ใช้ตัวแปรตัวนี้ครับ เกรด G นะครับ colon นะก็คือเราจะดึงมานะครับ ทีละอันนะจากผลตรงนี้ผลของ method value เนี่ยนะครับ ดึงมาทีละเกรดนะใส่ใน G นะครับที่บอกว่าดึง A มาดึง B มานะครับ ดึง C มาดึงมาทีละค่านะครับ เสร็จแล้วก็วนเข้าไปใน loop ทีหนึ่งนะครับ อันนี้ต้องการจะพิมพ์ค่ามาดูใช่ไหมครับ แล้วก็สั่งบอกว่า system dot out dot println นะครับ แล้วก็ G นะครับ อันนี้ก็จะผลที่ออกมาก็เป็นเป็นนะครับเป็น A B C D F นะครับ ผลจากการพิมพ์นะครับ คือวนลูปแล้วก็แต่รอบก็ดึงมาทีละเกรดแล้วมาปริ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้งาน method values นะครับ